นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
คำขอขมาพระรัตนตรัย เป็นบทที่ใช้สวดขอขมาโทษต่อพระรัตนตรัยเพื่อไม่ให้เกิดโทษภัยหรือบาปกรรมแก่ตน ซึ่งอาจจะเคยล่วงเกินท่านไว้ทั้งที่เจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม ก่อนอื่นให้ว่านโมสามจบ แล้วจึงกล่าวคำขอขมาว่าดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต อุกาสะอุกาสะ หากข้าพระพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนั้นทั้งในชาติก่อนก็ดีในชาตินี้ก็ดีด้วยกาย วาจา หรือด้วยใจก็ดีด้วยเจตนา หรือด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ได้โปรดงดเว้นซึ่งโทษนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าได้เข้าสู่พระนิพพาน ด้วยเทอญ